สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับที่ฮักบั้งไฟนะครับสุภูสุคนครับสำหรับนะครับ EP นี้ครับกะบ่ธรรมดาคือกันครับ ผมได้ครับนำรวบรวมนะครับบั้งไฟบั้งหมื่นครับศึกซิ่งแซมนะครับทอสามมาฝากพี่ฝากน้องครับ จะมีทั้งหมดนะครับ13บั้งครับบั้งหมื่น13บั้งครับ ประจำวันที่6นะครับตุลาคมครับ ไปเบิ่งกันแล้วครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งครับบั้งไฟหมื่นครับ
อยู่ในครับสายอึ่งไข่พร้อมครับเจ๊ไก่สั่งลุยบวกสุชาติการช่างครับราคาที่40 70ในสายอึ่งไข่ละ
ครับเก๋ไก่ครับสั่งลุยครับนี่ในสายอึ่งไข่
เจ๊ไก่สั่งลุยบวกสุชาติการช่างครับราคาที่40 70ขอให้โชคดี ในสายอึ่งไข่ครับ1 2 3ปล่อยครับ เกือบอยู่บอลอดแล้วนะครับปืนไปจนครับ ไปดึกดักดึกดัก แผ่วแผ่วแผ่วรอบสองเอาเรือเจ๊ไก่ เจ๊ไก่สั่งลุยนะครับจะลุยหรือจะลา210ผ่านไปครับผมสาวน้อยเมืองแบงมาอยู่
59เดี๋ยวไปครับ
เด้อติดเด้อติดเด้อ ไอ้ไอ้ไก่
ครับเก๋ไก่สั่งลุยครับนี่สายอึ่งไข่ครับบังเนี่ย
230 บาทไปครับเบืองแบงติดแล้วละยอดข้อติดเรียบร้อยที่มือขอมาครับมือขอมา
เอาเขยอุบลครับ
มือขอจากคนบังไฟเสียมนะครับขอมาอัดลองเบึงมาสั่น เขยอุบลครับราคาที่90 300ขอให้โชคดี1 2 3ปล่อยครับเขยอุบล ปล่อยครับ มือก็บ่แม่นมือธรรมดาเนี่ยมือเอามาจากค่ายแอดเทวดาบุญได้นี่พ่อขึ้นจำฟ้านี่ อุ้ยอย่าดิ้นยังกาดิ้น ลำโตไปรอดได้แล้วค่อยๆดิ้นค่อยๆดิ้นจะดิ้นแห้ง หลักมาอยู่ครับเคยอุบล ที่90 70ปี
ครับผมครับ
ผู้ใดจดครับอบตรูปรอบางนี้เด้อเจโพดำขอให้โชคดี
ครับ รุ่นครับเกโพธิ์ดำครับบังนี้ครับ
1 2 3ปล่อยครับ
ไปอุ้ยลำตัวครับ เอา
อาจารย์
อ๋อตึงครับ
เด้งคักโอ้ ย อย่างละตะขับกวนมือนี่ แม่นกาบก็แม่นหางแหละผมเบิ่งก่อนเด้อ โคตรดำนะครับ กาบกาบกาบที่ดอกมีหางมานับอยู่
ยอดครับ
บางหมื่นล้นครับเคยอุบล 90 300
ลำตัวจังหวัดแรกไปได้ครับ
มาลุ้นเลยครับเคยอุบลครับราคาที่93เสียง
ครับผม
นะไปที่นมมากครับเห็นไงโคโลเลยด้วยครับเจโบดาม
เห็นไงครับเนี่ยครับ
ราคาพอสูง90 300 10 ปี
แต่เบาได้ครับเนี่ย
ตัวที่สบายสบายครับน้องฟุกสบายสบาย
แต่ขึ้นบ่ได้ครับ
คนที่เปิดโปโลเย่มาหาเพิ่นอยู่กับผมเลยนะเพิ่นยืนอยู่นี่55หางเขียวๆวันใต้สุด
วนมาอยู่กับคนตรงๆนั่นแหละของเจโพดำนะครับ
เบาได้ครับแต่มันต่ำครับเนี่ย
ที่จริงก็ มีหนังเรื่องหนึงคล้ายๆนี่นะครับโปเยโปโลเยแต่นี่โปโลเย55ราคา
มาลุ้นครับโปโลเยครับราคาที่255
ครับผมหางเขียวๆอาจารย์มอดมาสมัครแม่พ่อมา ซื้ออย่างอ้อเมื่อได้ซื้ออย่าง ปี้
เบาได้ก็เป็นเห็นชัดเด้อครับของเจโพดำนะครับเพราะว่าลำตัวลำไฟพอรอด
เบาได้แต่เห็นชัดครับเนี่ย
ไปดิ้นดิ้นแต่ราคาถึงอยู่บางไฟก็เห็นไง เสียงแชมครับราคาที่30 50ไป300ถูกต้อง ขอให้โชคดีครับสายพินเสียงแชมครับ1 2 3ปล่อยครับ ไปในวงการก็จริงครับแต่หางนี่บอกได้เลยว่าผมสัมผัสมาแล้วครับปีศาจล้วนๆนะครับ มื่อนี้เอิ้นปีศาจมานำบอละสายปีน เจ้ากัญญาเบิ่งไปก่อนน้ำเลือดดำเดียกับเจ้ากัญญา อยู่ตรงๆนี่เส้นในผู้ครับหมุนวนอยู่ตรงๆกับเส้นในผู้ โน้มยาวๆมาครับสายบินเสียงแคนติดนะลูกติดเด้อติดเด้อ สงสัยเดินทางไกลเมารถปะ
330 50พร้อม
30 50ครับซุ้มไก่เพชรเมืองบางขอให้โชคดี1 2 3ปล่อยครับซุ้มไก่เพชรเมืองบาง เนี่ย โอ้ได้ต้นนี้ก็ถือว่าเขาละไม่ธรรมดาครับซุ้มไก่เพชรเมืองบาง
นันทยาเทพ
อ๋อหนองคายครับสบายสบายครับพอหนองคาย85
66
90หมอจกเดชทวีเบิ่งไปก่อนแนะนำเรดาแบงทั้งทิศใต้ โอ้ยลำตัวครับแมนบอลเซียอึ้งใครผมว่าเอาบางนี้ถ้าบันมาบ่ไปสั่น ว่าแมนสิจับผิดบังบ่เนาะอึ้งใครคือจำเหรอฮะนี่ เงินฝาก4646เงินช่าง35 30 50เด้อ ลำตัวไปดีครับยอดข้อสัมผัสกันดีอีกต่างหากครับซุ้มไก่เพชรเมืองบาง โอ้ปิยพันธ์ บ่ธรรมดาเด้อส้นทึ่งก็ได้บ่กี่ไร่ปันใดเด้
นั่น30 50
30 50ขอให้โชคดีครับเป่าดินชาบวกน้องอุ้มครับ1 2 3ปล่อยครับ ลำโตมันต้องจังซี่แม่น่าจะลกอึ่งไข่ครับ
ไปได้ครับไปได้ครับลำตัวครับจำครับ
ไปพอถึงครับดีจะหางว่างเบาได้อยู่แล้วครับผม สิทธิ์มงคลสิทธิ์มงคล
10 มงคล
สิทธิ์มงคล
76 78
ราคา76 78ครับสิทธิ์มงคล
สายใจได้หลุดเลยครับ
ไปนินจาใส่หางเบาในละสิทธิ์มงคลนะครับ
5 ต่อ 55
เต่านินจาบวกน้องอุ้มครับ แหลกโนมมากครับยอดข้อคือซุ่มซาแต่ละเขาเด้อเขาเด้อ ติดติดติดเรียบร้อย สันซาบวกซุปเปอร์แจ็ค
สายพินครับมาเบิ่งครับ
ราคาที่30 80ขอให้โชคดีในสายอื่นใครครับ1 2 3ปล่อยครับ
แต่กาอากาศครับ
แล้ว มันละไม่แน่ไม่นอน
เออ ระเบิดกลางอากาศเลย
พ่อเจ้าแล้วแตกเพิ่งฟ้ากับพ่อเจ้า แตกอยู่หลังกับพ่อเจ้า เฉยแล้วจุดเฉยเลิกเลิก มันเล็งหลายนะครับมันเกี่ยวแห้งมันออกแห้ง จึ๊บลงแล้วครับ สายพินบวกซุปเปอร์แจ็คครับเวลา33 วินาที
33 วินาทีครับแต่กลางอากาศครับสายพินครับ
ปล่อยครับ
เทพปาก99ครับ
สองมือแล้วบอลจะเป็นบางอยู่เรื่องเทปปาก99
ต้องพอดึงสายมาเลย65มา มันจีทำครับมา
มาครับน้องปอครับราคาที่265
เอามา ในหลักผู้สัตว์มีมาน้องไอ้ยิ้มหวานครับ252
เอามาครับของซุปเปอร์เมียหาเอา
30 50ราคา
ขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ คือรุ่นกันครับของนครหนองคาย หรือว่าหนองคายมันอันเดียวกันเนี่ยพี่น้องรุ่นกันบ่ใจกัน นะ รุ่นกันแล้วก็จักสิว่าจังไหนเนาะพี่น้องคันบอกไปแล้วมัน รุ่นกันกับบ่เข้าใจกัน ราคา80 85มันออก305พี่ครับหนองคายนั่นนะ
จ่ายเพิ่นซะพี่น้อง
โชคน้องเฟิร์นมาท่านี่หนักเลยเนี่ยโชคน้องเฟิร์น ซุปเปอร์เมียหาวหนุ่มๆมาครับซุปเปอร์เมียหาวเอาบังต่อไปมา
ครับผมพอสองไล่แต่ขวามือครับดาวจรัสแสง60 70บวกเทพศรีทรัพย์ น้องพาเคน72ทรัพย์สุวรรณ80 85
ให้โชคดีครับของ
เจ
โพดำในสายอื่นใครผู้ได้จดครับอบตนามื่นบางนี่เด้อ
90 10 วิ
1 2 3ปล่อยครับ เจโพดำ เอาดิดครับเจโพดำ
น้องพาคิน 72
เปก่อนครับของ ทรัพย์สุวรรณ
หลุดเลยพี่น้อง
320 วินาทีครับทรัพย์สุวรรณ
ไปดิ้นดิ้นครับ
อ่ะหลุดไปเลยน้องพาคิน 72
ไปดินนมมากครับของเจโพดำ
ไฟใส่หนุ่ม
ถึงว่าลำตัวสิไปจัดแต่ก็ยอดเตินสู่จะด้วยเจโพดำนะครับ หางโกงโกงก็ถือว่าพ้นมาเรื่อยละขวางครับเทพอดิศักดิ์บวก ดาวจรัสแสงนะครับ ถ้าหางบ่ขาดนี่สบายสบายเลยละครับดาวจรัสแสงบวกเทพอดิศักดิ์มาครับบังต่อไป
น้องพาคิน72
บังไก่ชน อย่าหามันบ่ขับไปนะครับเป็นเด้อบางเมือง พาจิตช่วงนี้กลับมาได้ครับน้องพาจิตจะสายไปไหมเดินไปก่อน
ครับเจเพียวดำครับเนี่ย
หนึ่งไปลงแล้วครับของครับเจโพดำครับเวลา210
เอ๊ะ
วินาทีครับเจโพดำมานี่รู้สึกว่าจิตยาวเลยละ
เทพปาก99ครับ บังหมื่นครับ
ขอให้โชคดีครับเทพปาก99บวกทอง99บวกสังร้อยครับ
40 70ราคา
40 70ขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ
ลำตัวครับ
บังไฟแสนก็ถือว่าเป็นสองรองใช่ครับทำเงินปีนี้ได้ประมาณครับ7 ล้านกว่านะครับ2,000
จำครับไป
ปีนี่ละ โอ้ยอย่า ดิ้นอย่าดิ้นค่อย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 
โอ้
นิดเดียวเสร็จแล้วครับ
แบงทองที่มาเอาคนจังๆกันเด้อแบงทอง
พยายามเบียด
เขายอดจากเป็นสียึกยักอยู่เด้อครับของเทพปาก99ราคาซับนี่ก็ว่าแม่นขันเป็นยูส้นลางก็ กินง่ายก็กินกล้วยพุ่นละแต่ว่าขึ้นมาพี่จังว่าเป็นจังใด
<laughs>
กันรุ่นบ้างเจ๊ไก่แน่เด้อแต่ว่าเพิ่นยังบอกมา340ถึง70เพิ่นให้ ผู้ใดอยากต้องการก็ไปคุยกับเพิ่น
เบาได้ครับเนี่ย
แบงค์ทองครับสบายสบายครับแบงค์ทอง เริ่มเบียนเริ่มวางเริ่มนอนแล้วนะครับเทพปาก99แต่จะเห็นชัดอยู่เด้อเอาปลายเป็นตัวแจ้งตัววนนะครับ ของเพิ่นเนี่ยขึ้นสั้นๆนี่มันบ่เป็นสไตล์ของเขา มันต้องลงโจดไปโกโก้ก็ปากลงมาคักๆคุณ เบิ่งเอาครับ20 บาท โอ้ยเจ้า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 นะครับ ผู้หนึ่งว่าเจ้าผู้หนึ่งว่าแพ้30 บาท
อืม เป๊ะ
ละเป๊ะลงแล้วครับเวลา340 วินาที สารครับราคาที่40 70
ครับผมจวด
พร้อมแล้วขอให้โชคดีครับกรุงอีสานครับ1 2 3ปล่อยครับ
เขาเมฆครับออกไปนุ่มๆครับ
ห่วย
โน้มไปทางซ้ายมือครับ
พ่อใหญ่เน่พ่อใหญ่เน่ เขาไม่ได้แข่งยิ่งทั้งไก่เด้เขาแข่งบังไฟขึ้นสูงนั่นดีเด้อ
ไปลูกไป ไปลูกไป อย่าดอก
400
หวานเจี๊ยบ
400ตอนนี้ก็80เลยเนาะ480กว่านี่ละ
บ้านต่อไปเล่นรอนะครับนครดงมัน85เบอร์เดียว นครดงมัน
มาลุ้นเลยครับนครนงมันเอาเลยบอ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ทำตัวไปได้จำสุดแล้วละเป็นยอดเบิ่งข้อครับติดต่อไปได้เสมอกันดีบอ สายกินครับบวกกับซาวเมียสวย ลากมาอยู่ครับ สุดละยอดข้อเขาแล้วเรียบร้อยแล้ว ลากมาอยู่ครับ